คลิปนี้สำหรับท่านที่เคารพและศรัทธาองค์พญาครุฑนะคะ ทางช่องเราได้อาราธนาองค์พญาครุฑรุ่นมหาเศรษฐีเฟื่องฟู ของหลวงพ่อฟูแห่งวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาให้ชมกันค่ะ มีทั้งหมด สาม องค์ สาม เนื้อ สอง พิมพ์ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนแช่น้ำมนต์ค่ะ ที่หน้าอกของท่านนะคะจะมีฝังเพชรไว้ด้วยค่ะ เป็นงานที่ละเอียดมากๆเลย ปีกเป็นปีก นี่ค่ะ จะมีการตอกโค้ดและหมายเลขกำกับอยู่ที่ปลายปลายด้านล่างขององค์พญาครุฑค่ะสำหรับองค์นี้นะคะ จะเป็นหมายเลขเจ็ด ด้านหลังค่ะ ก็จะเขียนคำว่ามหาเศรษฐีเฟื่องฟู เป็นงานที่ละเอียดและงดงามมากๆเลย พิมพ์นี้นะคะจะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ ขยับให้ชมความงามแบบชัดๆนะคะสำหรับท่านที่บูชาพญาครุฑรุ่นมหาเศรษฐีเฟื่องฟูของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครรุ่นนี้นะคะ ก็จะได้ร่วมสมทบทุนบูรณะพระอุโบสถวัดบางสมัคร และสมทบทุนบูรณะเสนาสนะวัดสี่มุมบุรพาราม จังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะ มีความเชื่อกันว่าถ้าหากบูชาองค์พญาครุฑ องค์พญาครุฑจะกางปีกพัดพาความขัดสนความขัดแย้ง อุปสรรคต่างๆ ออกไปจากตัวเรา และจะนำอำนาจความร่ำรวยเงินทอง โชคลาภมาหาตัวเราค่ะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ เห็นโค้ดและหมายเลขกำกับไหมคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นเลขไทยหมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อมาเรามาชมอีกเนื้อหนึ่งนะคะ เนื้อนี้นะคะจะเป็นเนื้อชนวนรมดำค่ะ สวยกันงามกันคนละแบบเลยใช่ไหมคะ พญาครุฑนะคะ โบราณเชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางที่มีอานุภาพมากมาย มหาศาล โดดเด่นหลายประการค่ะสำหรับองค์นี้นะ โค้ดและหมายเลขกำกับไม่ได้อยู่ที่เดิมเหมือนเนื้อทองแดงเถื่อนแช่น้ำมนต์นะคะ เห็นไหมคะ ตอนแรกก็พยายามส่องเหมือนกันนึกว่าจะอยู่จุดเดียวกัน แต่ไม่ค่ะ เรามาชมกันต่อนะคะว่าโค้ดและหมายเลขกำกับองค์นี้อยู่ที่ไหน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันหรือยังคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะสำหรับองค์นี้เนื้อนี้นะคะ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันค่ะ โค้ดและหมายเลขกำกับอยู่ตรงนี้ค่ะ หมายเลขกำกับองค์นี้นะคะก็คือ สองหนึ่ง ค่ะ เล่นแสงมากๆเลยสำหรับเนื้อนี้นะคะ เป็นเนื้อชนวนรมดำพิมพ์ใหญ่ค่ะ ด้านหลังองค์พญาครุฑนะคะ ก็จะมีคำว่ามหาเศรษฐีเฟื่องฟูค่ะ พิมพ์ใหญ่สององค์สองเนื้อผ่านไปนะคะ มาชมองค์สุดท้ายนะคะ จะเป็นพิมพ์เล็กค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อทองระฆัง เหมาะกับเด็กและสุภาพสตรีที่อยากจะอาราธนาองค์พญาครุฑขึ้นคอมากๆเลยค่ะ โค้ดและหมายเลขกำกับนะคะจะอยู่ด้านล่าง จุดเดียวกันกับเนื้อทองแดงเถื่อนแช่น้ำมนต์ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะ หมายเลข สี่เก้าสอง ค่ะ องค์นี้จะมีคราบออกซิไดซ์เล็กน้อยนะคะ ที่เป็นคราบคราบอะค่ะ อยู่ที่องค์พญาครุฑค่ะ ขยับออกมานิดนึงดีไหมคะ จะได้ชัดๆ รุ่นมหาเศรษฐีเฟื่องฟูรุ่นนี้นะคะ ทันหลวงพ่อฟูค่ะ หลวงพ่อฟูท่านมรณภาพเมื่อวันที่ เก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบเก้า พรรษา ด้านหลังก็จะมีอักษรเขียนไว้นะคะว่ามหาเศรษฐีเฟื่องฟูค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมเปรียบเทียบพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กอีกทีนึงนะคะ เปรียบเทียบขนาดขององค์พญาครุฑพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะคะ องค์แรกจะเป็นเนื้อทองระฆัง องค์ใหญ่พิมพ์ใหญ่จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนแช่น้ำมนต์ค่ะ งดงามอลังการทั้งสองพิมพ์เลยใช่ไหมคะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ และนี่ก็คือองค์พญาครุฑรุ่นมหาเศรษฐีเฟื่องฟูของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราที่ทางช่องเรานำมาให้ชมกันในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ